เอาว้าวครับ
มือนี่ ฮะ
สิบเก้าห้าร้อยครับ
สิบเก้าห้าร้อย
แม่นครับออกค่ารถเองครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้หุ่นห้องไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยอันห้าตัวนี้ว่าได้ขายว่าต้องจ้างมือเด้อ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องหมูหันนะครับแล้วก็ มือนี้นะครับ ทางช่องหมูหันก็จะมาพยุงฟาร์ม
ครับ
นะครับ อยู่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามนะครับ
ครับ
มือนี้ไหนเป็น อี พี แรก
ครับครั้งแรกครับที่หูจักกันนะครับไอ้
ครับ ครับ
ว่าไงมือนี้คือสิมาเปิดฟาร์มใหม่พร้อม
แม่นครับฟาร์มใหม่
แล้วก็ให้หมู แม่นบ่เปิดฟาร์มใหม่
ใหม่เลยครับ
แล้วก็ให้หมูหันมาเฮ็ดคลิปให้เธอแรกพร้อม
แม่นครับ
ในศักราชปีหกแปดได้เนาะมื้อนี้เขามีงัวฟาร์มฟาร์มจากตัวไอ้มื้อนี้
แม่นครับ มื้อนี้ประมาณยี่สิบกว่า
ครับเอาไอ้ผมถามในไปยังพยุงฟาร์มคือได้ขายดีแล้วก็มีชื่อเสียงมาตลอด สี่ห้าปีนี้
ก็อันดับแรกก็คืองวดในการประกัน นะครับการประกันของพยุงก็มีเอกสารการประกัน
ครับ
นะครับเอกสารการประกันนี่นะครับพยุงฟาร์มเป็นคนเซ็นเซ็นขายพี่น้องเซ็นรับแล้วสามารถเอาเอกสารนี่ไปอ่าขันมีปัญหายืนยันตามกฎหมายเนาะขันบอกแล้วก็สามารถขันบ่รับผิดชอบบ่ทำตามเฮาก็
ครับ ครับ
เอามาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากพยุงฟาร์มได้แต่ที่บอกพี่น้องไว้ก่อนว่าการคอมเมนต์หรือว่าการโทรถามพยุงฟาร์มรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเพราะผมเป็นเจ้าของงัว
ครับ
นะครับทางช่องเพิ่นคือมีหน้าที่นำเสนอ
ครับ
นะครับเพิ่นบ่มีส่วนรับผิดชอบ แค่พี่น้องว่ามักว่าดีให้เพิ่นไปท้ายมองหันมองนี้ให้กะให้ทางช่องหมูหันไปท้ายนะครับ
อ่ะ
ของพยุงประกันภายนอกสองเดือน
ครับ
คือ อ่าขาทกขาถอนหางดอกหางด่างดูหางสุด
ครับ
นะครับแล้วประกันภายในนั่นคือประกันมดลูกออก
ครับ
มีรอยเย็บนะครับอันนี้ประกันหนึ่งเดือน
ครับ
ตามเอกสารนี่เลยนะครับ
โอเคปกติสองที่กระหูแล้วเนาะอันนี้ประกันให้เดือนหนึ่งหน่อยเนาะ
แมนครับ
อ่ะก็ถือว่าเฮ็ดให้พี่น้องสบายใจได้ในยุคแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีนะครับแล้วก็ราคางัวก็บ่ค่อยถึงปานใดอันนี้ซื้อเอาของดีไปเลยหน่อยเนาะ
แมนครับ แมน แมนครับ
เอา
เงินบาทก็มีค่าเพิ่นว่า
ครับไปให้เบิ่งตัวแรกพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ
ตัวแรกแม่ท้องครับ
เอามื้อนี้พี่น้องมื้อนี้นะครับหมูหันพาพี่น้องเบิ่งเนาะตัวแรกเป็นงัวแม่ทองหน่อยเนาะ
แม่ครับ
ตัวนี้สูงเท่าใดของสูงเขา
สูงร้อยสี่สิบห้าบวก
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
แต่ผมประกันส้นสูงพร้อม
แม่นบ่ครับไอ้
ผมประกันส้นสูงที่ร้อยสี่สิบ
ครับ
ถ้าต่ำกว่าร้อยสี่สิบไม่ต้องรับวัว
ครับ
ไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียว
อืม
แล้ว อี พี นี้พิเศษ ถ้าสั่งแล้วส่งเลยภายในหนึ่งมือเก็บเงินปลายทางครับ
ครับคือวงไงมูนี่คือ
ไม่ต้องมาจำ
วงไงมูนี่คือจัดเต็มจัดหนักให้เลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
คือสิ่งนี้หมูหันบ่ค่อยออกเฮ็ดคลิปรับจ้างเอาบอกความจริงเลย
ครับ
ผมเครียดเรื่องการรับประกันแต่บอกนี่คือไอออกตัวว่ามีปัญหาอย่างติดต่อพยุงฟาร์มเลย
แม่นครับ ติดต่อพยุงผู้เดียวพยุงเป็นเจ้าของงัวผมรับผิดชอบผู้เดียวครับ
อ่า มื้อนี้หมูหันกับกล้าก้าวขาออกเพราะว่าหนึ่งผมเป็นผู้ทักษิณราชสองถือกฎหมายอยู่ในมือวันนี้ถ้ามีปัญหากันปุ๊บผมปวดหัวแต่ว่ารอบนี้คือว่าผมหมูหันกล้ามาแล้วเป็นสักแรกหน่อยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ แม่น แม่นครับ แม่นครับ
เอาที่พี่น้องครับว่างัวตัวแรกพี่น้องครับวันนี้ขึ้นบอกว่าเป็นอ่างัวแม่ม่านผสมตัวแองงัวตัวนี้
แม่ม้านครับ แม่ม้านหกเดือนบิ๊กโชครับ
ผสมบิ๊กโช
ลูกที่สอง
เนาะ ลูกที่สองพี่น้องครับ
ครับจับได้บายได้ครับ
เชื่องเชื่องหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่าครับงัวตัวนี้จุดนี้คืออย่างครับจุดนี้ของเขา
อะไรครับ
จุดเด่นคือหยังครับจุดเด่นของเขา
จุดเด่นว่าไม่นี่คือสี
สี
สีสี สีเข้ม
สีบักตาลซุกบ่
แมนครับสีบักตาลสุก
เอาพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือสีบักตาลซุกเนาะแล้วก็ผมเบิ่งแล้วถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับแล้วก็ลำโตยาวพี่ครับแล้วก็โบดพร้อมเนาะคลิปหูดำเครื่องเพศดำพี่น้องครับง่วงสีไหลูกมีโอกาสแดงเพราะบางอย่างมันเป็นอ่าโบดเข้มนะครับแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าน้ำไต้ก็ดีพี่น้องครับนี่ชีกระชับถ้าชีกระชับเวลายางไปไปหาอยู่หากินก็บ่ไปของห้องของน้ำพี่น้องครับตัวนี้นะครับหางหลากดินหน่อยเนาะ
แมนครับ แมนครับ ครับผม
อ่ะพี่น้องครับหางหลากดินตัวนี้ประกันทองได้เดือนไอตัวนี้ผสมไป
ตัวนี้ประกันท้องที่หกเดือน
ประกันทองหกเดือนเนาะ
ประกันท้องวิกโชนะครับถ้าพี่น้องบ่สบายใจนะครับในการตรวจท้องภายในหนึ่งเดือนพี่น้องได้งัวไปแล้วให้พี่น้องตรวจเลย
ครับ
ถ้าบ่ท้องผมให้ห้าพัน
โอเค
ถ้าไม่ท้องแต่ถ้าท้อง ก็คือจบไป
โอเคนะครับ
เพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงเรื่องการประกันครับให้ติดต่อพยุงผู้เดียว
อ่ะมือ มือนี้ว่าไงว่ามามือนี้ผมก็เคลียร์สบายใจทุกอย่างเลยเนาะเอา
แม่นครับพอมีเอกสารนะครับพยุงมีเอกสารให้
โอเคครับเอาเท่านี้ไอ้มือนี้ตรงสี่ราคาได้มือนี้
เปิด พิเศษนะครับมาพอกันไหมครับช่องหมูหันสาวเก้าครับ
ครับ สองหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
สมัยได้กี่ขายเท่าไหร่สมัยได้กี่
ประมาณห้าห้าครับ
ประมาณหาหมื่นกว่าแต่ว่าตอนนี้คือประกันทองพร้อมหกเดือน
แม่นครับ ประกันทองประกันตำหนิครับ
นะพี่น้องครับแล้วก็ผสมบิ๊กโชว์ไว้พี่น้องครับหกเดือนนะครับตัวนี้ห้องไว้ที่
สาวเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
และขันราคานี่พยุงส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลไหนเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้คือว่าราคาพิเศษประกันทองพร้อมพี่น้องครับแล้วก็เป็นง้อใส่ไงเนาะอ่ะวันนี้เบื้องตัวที่สองไอ้ที่นี่นะครับ
แม่นครับ ตัวที่สองครับ
อ่า
เป็นแม่ม้านครับ
เป็นแม่ม้าหน่อยเนาะ
สี่จะเข้าห้าเดือน
ผสมตัวไหนถึงว่าตัวนี้
ตัวนี้สติงเล่ครับ
พี่น้องครับผสมสติงเล่สติงเล่เป็นง้อของกามปูฟาร์มพี่น้องตัวนี้เป็นง้อที่ให้ลูกเก่งครับพี่น้องแล้วก็ตะนอกไงตัวนี้ความสูงไหนความสูงของง้อตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวก
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบบวก
ประกันร้อยสี่สิบบวกครับ
จุดเด่นคือเรื่องลำตัวยาวหน่อยเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับตัวนี้คือเป็นง้อที่ลำตัวยาวคลิปหูดำพี่น้องครับลำตัวยาวหันหาลำตัวยาวเป็นการเพิ่มการเกาะของมัดกล้ามเนื้อนะครับพี่น้องแล้วก็เต้านมก็ดีนมแบบนี้ครับพี่น้องเวลาคลอดไม่ต้องไปจับใส่ปากยากเพราะว่ามันไม่ต้องบีบน้ำให้กินยากตัวนี้จุดเด่นก็คืออ่าเรื่องลำตัวยาวแล้วก็โบดเข้มพี่น้องครับแล้วแข้งขาบ่ใหญ่ ขาหน้าแข้งขาใหญ่มันก็ไปเพิ่มอะไรนะสร้างกระดูกโครงสร้างก้อนที่มาเติมเนื้อพี่น้องครับตัวนี้นะครับประกันทองเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ราคาไอ้
สาวแปดครับ
สองหมื่นแปดพันบาท
ส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องครับตัวนี้ทองสติงเล่พี่น้องครับแล้วก็พนว่าประกันทองนะครับแล้วก็ส่งฟรีร้อยกิโลสองหมื่นแปดพันบาทเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
จุดเด่นคือลำตัวยาวที่กระชับพี่น้องครับเต้านมก็ดี
งัวที่ว่าพยุงว่าท้องก็คือจังที่อ่าทางช่องหมูหันนำเสนอนะครับคือว่าผมอุลตราซาวด์ทุกตัว
ครับ
มีคลิปการตรวจท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอามือนี้ผมแอบเบิ้งอายุไอไปอันตราซาวไว้แล้วให้หมออันตราซาวทุกตัวนะครับอ่ะ
นะครับ แม่นครับ สุกตัวครับ
โอเคครับวันนี้เบิ้งตัวต่อไปไอ
ตัวต่อไปครับ
ตัวนี้ตัวที่สามหน่อยเนาะ
แม่มานครับ
แม่ม้านน้อยเนาะ
มานหาเดือน
ห้าเดือน
ท้องกับล็อกโค
เอาพี่น้องครับเราผสมล็อกโคไว้ครับตัวนี้ความสูงไอ้
ความสูงร้อยสี่สิบบวกครับ
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
จุดเด่นคือคือความโบดพี่น้องครับคลิปหูดำแข้งขาดำพี่น้องครับเครื่องเพกกับดำพี่น้องครับแล้วครับผสมล็อกโคไว้นะครับตัวนี้นะครับเอ่อจุดเด่นเนี่ยคือเรื่องเม็ดสีหน่อยเนาะ
ครับผม
เรื่องเม็ดสีงวดตัวนี้ได้ลูกตัวไหนงวดตัวนี้
งอตัวนี้กับประมาณสองตัวครับ
ได้ลูกประมาณสองตัวได้เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องครับเพนว่าได้ลูกประมาณสองตัวนะครับตัวนี้ตัวที่สามในทองได้เนาะ
ครับเนื้อหนังดี
เนื้อหนังดี เอาไอ้นี่ประกันทองกันเนาะ
ครับผม
จะเดือนผสมไว้นี่
ผสมไว้ได้หกเดือนครับ
หกเดือนเอาพี่น้องครับตัวนี้ผสมไว้หกเดือนเนาะ
ครับผม
เอาไอ้มือนี่ตัวนี้ราคาได้
สามเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องครับเอาสมัยตะกี้ผมเห็นคลิปกับแมวสองร้อยไม้เอ่อไม่ไม่ตอนนั้นพี่น้องครับพันตรงสี่ตั้งว่าสี่หมื่นห้าแล้วท่านก็สี่หมื่นห้าหาหมื่นพี่น้องครับอันนี้แต่ว่าตัวนี้คือราคาหารลงสองเปอร์เซ็นต์ละ
เจ็ดห้าร้อย แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
ก็ถือว่าราคาพอฟังได้เนาะ
เป็นราคาโปรครับราคาโปร
เอา
ส่งฟรีอีกร้อยโลไปเลยครับ
ส่งฟรีร้อยโลหน่อยเนาะ
อ่าร้อยโลเท่ากับ อ่ากิโลละสิบห้าบาทนะครับ
ครับ
พยุงบ่มีรถรับส่งแต่ว่ารถนี่คือเป็นรถร่วมบ่เป็นรถของฟาร์ม
ครับ
มีรถรับจ้างกิโลละสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นกะร้อยโลกะที่ประมาณพันห้าเนาะ
ครับ ครับ
เศร้าเจ็ดห้าร้อยพยุงส่งให้ฟรีร้อยโลครับ
โอเค
ที่เหลือจากนั้นพี่น้องก็ออกเอา
ไอ้ตัวนี้เป็นแม่สาวทองว่างวันนี้ทองแรก
สาวท้องแรกครับ
พี่น้องครับเพราะว่าตัวนี้คือเป็นแม่สาวทองแรกเพราะว่าอย่างที่เขาเขาได้มีบักอยู่พี่น้องนะครับแล้วก็เป็นงัวที่สีแดงหน่อยเนาะ
แมนครับเป็นงัวดูกหมู
ตัวนี้เป็นงัวดูกหมูมาตัวนี้ ตัวนี้ความสูงอะไรความสูงเขา
แมนครับ ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกขึ้นครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะตัวนี้มันเด่นไหนว่าตัวนี้ จุดเด่นคืออย่าง
จุดเด่นคือเป็นมันเป็นงัวหนาแล้วก็เลือกเสมอกันครับ
แมนบอกครับ
มันเป็นความลึกเลือกเสมอ
ภาษา ถ้าภาษาคนเพลงประกวดเขาเรียกว่า smooth ไว้
แม่นครับมัน smooth
อ่ะ smooth ก็คือตัวนี้จุดเด่นก็คือเรื่องกล้ามเนื้อเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องครับแล้วก็เขามีสภาพที่ดีเพราะยังคมขนเขาเหลี่ยม แล้วก็คลิปหูดำเครื่องเพศดำพี่น้องครับแล้วก็ชีกระชับดีพี่น้องครับกระดูกว่าไงนะครับตัวนี้กับบวดเข้มหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ผสมตัวได้อะไร
ตัวนี้นะครับเบอร์ซีนะครับผสมกับ บิ๊กโชครับ
บิ๊กโช เอามือนี่ราคาไอ้
ราคาเศร้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทผสมบิ๊กโชเดือนอะไรตัวนี้
แม่นครับ แม่นครับ
จะเดือนอะไรผสมไป
ตัวนี้ บิ๊กโชได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้คือประกันทองสี่เดือนกับบิ๊กโชนายเนาะ
แม่นครับ
อ่าตัวนี้คุณว่าประกันตำหนิให้ทุกอย่างแต่ว่าตัวนี้ถือว่าอ่าสมบูรณ์พี่น้องอ้วนดีนะครับตัวนี้
แม่นครับเราก็งวดตัวนี้พยุงสิบอกก่อนว่าอ่านมเพิ่นนี่คือเป็นคล้ายๆมือขีตะหนอดนะครับอยู่ปลายนมเพิ่นอ่าเห็นไหมครับ
อ๋อโอเคนะครับ
อันนี้บ่ตัดบ่แปลงบ่พาบ่เฮ็ด
ครับ
คือบ่แต่ง
ครับ
แล้วกาสิบอกอีกเรื่องนึงการประกันของพยุงอ่ะพวกงัวนมจริง พวกงัวอ่าจมูกแบบเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นงัวหูสอยเกิดจากที่แบบว่าอุบัติเหตุมันแล่นพันพันหนามพันหยังสิอันนี้คือบ่ถือว่าตำหนิ
ครับ
หรือว่าพวกขวนพวกจอมที่เพิ่นเอิ้น
ครับ
อยู่ว่าอยู่ตรงใส่ให้พี่น้องถามเอา
ครับ
ถ้าเพราะว่านมจริงนมหยังพยุงบ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับ
ครับ
แล้วงัวตัวนี้ ก็คือหางเพิ่นนี่เป็นหางหางงอตั้งกำเนิดค้นหางนะครับ
ครับหางคดเนาะ
แมนหางคดหน่อยหนึ่ง
อ่านหาผู้ใดมาตีว่าตำแหน่งจอมหันจอมหนีให้เพิ่นไปหาซื้อหม้องอื่นซะ
แมน ก็คือโทษถามซะ
เพราะว่าอย่างดอกว่าไปหาบอกไปสุดท้ายแล้วงัวตายที่เนื้อได้เนาะ
แมนครับ
เพราะว่าบางคนหาตีว่าควันจับหันจับนี่ให้เพิ่นไปเบิ่งหม้องใหม่ซะ
แมน ก็
อุ้ยโบดแห้งไปบ่ไอ้ขอโทษนะ
ว่าง่ายก็คือตีซื้อก็ธรรมดาครับมันก็ธรรมดา
อ้าวตีซื้อ อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคือผมหันหน้าผมไปเบิ่งเทื่อนึงเบิ่งโครงสร้างเบิ่งกล้ามเนื้อนะพี่น้องครับแล้วก็เบิ่งตำหนิที่มันเป็นที่ชัดเจนแต่ว่าหาหน้าเรื่องขวัญพี่น้องว่าต้องเบิ่งดอกนะครับมันหมดสมัยแล้วนะครับไปะตัวต่อไปไอ้
ลำตัวดีครับ ตัวต่อไปครับเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
ท้องหกเดือนสติงเล่ครับ
ทองหกเดือนสลิงเด้เนาะแม่สาวทองแรกพร้อมแล้วตัวนี้เห็นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
เพราะว่าหยังเพราะว่าบักเขาของท่านเอท่านใดมีพี่น้องครับตัวนี้คือเป็นแม่สาวทองแรกความสูงไอ้ความสูงเขาเท่าใดนี่
ความสูงนะครับ
ประมาณ
ประมาณร้อยสี่สิบบวก
ประมาณร้อยสี่สิบบวก
เอาประกันร้อยสี่สิบครับ
ครับพี่น้องครับงัวทุกตัวที่เราซื้อมานี่คือเช็คกระชับหมดพี่น้องครับ
นะครับ
นะครับติดทองนะพี่น้องครับนะครับแล้วก็ลำตัวยาวดีพี่น้องครับแล้วเป็นแม่สาวอยู่นะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็เป็นงัวที่ลำตัวยาวดีพี่น้องครับตัวนี้ผสมกับสติงเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
เติมโค้งสร้างกันเข้าไปตัวนี้เพียงเป็นแม่สาวหน่อยอยู่ไอ้หันโตสี่ราคาได้ครับมือนี่
ตัวที่
ครับ
สามหกครับ
สาวหก
แม่นครับ
สองหมื่น
หกพันบาท
หกพันบาท
ส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลเนาะเอาพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าราคาพอฟังพอต่อเพราะว่าอย่างซื้อตัวเนี่ยที่ว่ามันในตัวเดียวเนี่ยแต่ว่าเขาหลอกความกินน้องเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
พวกนี้คือประกันทองพี่น้องครับ
บ่ต้องย่านมันครับมูนี่
แล้วก็ยังได้ความสดอยู่เพราะเป็นว่าเป็นว่าสาวหน่อยอยู่พี่น้องครับ
ครับหัวทองแรก
นะครับมันยังได้ความสดอยู่ไปได้อีกหลายปีนะครับบางตัวก็อ่าหันห้าได้ลูกหลายตัวแล้วมันก็ ราคาถึงลงแต่ว่านี่คือได้ลงความแม่ความสาวนะครับ อ่ะวันนี้เบื้องตัวต่อไป เป็นแม่ลูกแล้วตัวนี้
ครับแม่สาวทองแรกครับ
สาวทองแรกเอานี่ว่าแมน
อันนี้น้องมันครับ
เอานี่น้องมันเนาะ
น้องก็แม่ญี่ปุ่นครับคู่นี้
อ๋ออ่ะ
พยุงเลยแยกมาครับเพราะว่าตรวจท้องแล้วได้สี่เดือนครับ
ตัวทองเราสี่เดือน
แม่นครับนี่ลูกแรกครับ
ลูกตัวแรกของเขาของแม่นั่นเห็นปะครับ
แม่นครับท้องสติงเล็กกันครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ผสมติงเล่กันพี่น้องเอาพี่น้องครับว่าผสมติงเล่ไว้นะครับ
แม่นครับ ร้อยสี่สิบห้าเอาร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้
เอาคุณว่าตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเนาะ
แม่นครับ
อ่าก็เป็นแม่สาวหน่อยพี่น้องครับตัวนี้ครับผสมแล้วสี่เดือน ก็ถือว่าเป็นงัวแดงหน่อยเนาะแดงโบดหน่อย
ครับผม
นะครับหางไก่ยาวดีอยู่พี่น้องตัวนี้นะครับแต่ว่ากระดูกบ่ใหญ่พวกเนี้ยเลี้ยงสิว่าบ่ต้องเสียเวลาพวกอย่างตี การเมืองมาก่อนหน้าเลี้ยงกระดูกใหญ่เหนือให้ได้มานะมาได้กระดูกแต่ว่าตัวนี้คือเดี๋ยว
แม่นครับ หัวทองครับ
งัวทองหน่อยเนาะประกันทองสิ่งนี้ได้สี่เดือน
แม่นครับ
เอามือนี่ตรงสี่ราคาได้ไอ้มือนี่
สาวหาครับ
สองหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
สมัยได้กี่มันแม่สาวหน่อยกับราคาสองหมื่นสี่สองหมื่นห้าแล้วอันนี้คือเขาได้แม่ทองพร้อม
แม่นครับ
แล้วก็โค้งสายใหญ่ปกติตรงสี่กับว่าสามหมื่นเจ็ดแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามือนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวมือใหม่หรือต้องการไปเลี้ยงตัวเนี้ยคือผมว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมหน่อยเนาะเพราะว่าเขาได้งัวในราคาถูก
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปผสมยากเพราะว่าผสมกับตัวละพันสองพันนี่เก่า
แม่นครับ
ก็ติดติดทองนี่คือได้ไปเลี้ยงเป็นงัวทองไอ้เนาะตัวนี้
ครับ
ปะวันนี้เบิ่งสาวหน่อยสวยๆบามันหัวโลนหน่อยตัวนี้เนาะ
แม่ครับ
เฮ็ดเขาไปไหนที่เป็นโลนธรรมชาติ
ตัวนี้บ่ทันได้เห็นแต่ว่าบ่ทันได้เห็นเขามันเลยครับ
โอ้แต่ว่าผมพึงมันก็สิมีกิกิหน่อยเนาะ
แม่นครับเป็นลูกสาวฮุตตันครับ
เป็นลูกสาวฮุตตันอายุสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน แม่นครับ
ท่านนี้มีเขาออกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าจุดเด่นตัวนี้คือเรื่อง
หนาตึบ
เรื่องความย่นหน่อยเนาะ
ครับผมย่น
หนังหนาหนา
ของบด
นะครับหนังหนาทรายใหญ่ครับลำตัวดีเนื้อหนังดีครับตัวนี้ลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับเราตำแหน่งหางจับสุดพร้อมพันวานะครับแล้วก็เป็นงัวโบดเข้มตัวนี้นะครับ โบดพร้อมนะครับพี่น้องครับหางก็ดีนะครับสุดหางยาวดีพี่น้องครับตัวนี้ เชื่องเชื่องอะไรตัวนี้เนาะ
แม่นครับครับแม่นสมัยตะกี้ก็ว่ามันคักอยู่เลยครับจังซี่
แม่นป่ะครับไอ้
แต่ว่าซุมื้อนี้ มามื้อนี้ต้องได้โปรให้ช่องหมูหันครับตรงสิ
แม่นป่ะครับสมัยตะกี้ตรงสี่ไปตั้งแต่สามหมื่นเจ็ดถึงสี่หมื่น
แม่นครับ
เอาไอ้มือนี่สาวหน่อยสี่ราคาได้มือนี่
เอาว้าวครับ
ฮะ
สิบเก้าห้าร้อยครับ
สิบเก้าห้าร้อย
แม่นครับออกค่ารถเองครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้หุ่นห้องไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยอันห้าตัวนี้ว่าได้ขายว่าต้องจ้างผมอีกเด้อ
แม่น
เพราะว่าผมเบิ่งแล้ว
เบื้องตำหนิไม่มีครับ
แม่นบ่ไอ้
แม่นครับถือแพงบ่บ่บ่พี่น้องพิจารณาเอาแต่ว่าเรื่องตำหนิผมประกันให้อยู่แล้วบ่ต้องห่วง
ครับ อาตัวนี้เป็นสื่อก็มูตั้งแต่จะบอกมานี่เพราะอย่างตีหนึ่งในความสาวความสด
แม่นครับงอสิบเอ็ดเดือน
แล้วก็แล้วก็เนื้อนะครับแม่นเอาไปเฮ็ดเนื้อก็สิบ่ได้เกิน
สูงร้อยสามสิบบวกนะครับนี่สิบเอ็ดเดือนเบิ่งเพียงไรพยุงแล้วครับนี่ครับบ่มีถีบมีเตะครับงัว
ครับ อืม
หู้ครับ
บ่น่าสิได้มาลอยผมมาเฮ็ดคลิปดูๆไว้ไอ้คือราคาถูกแท้
มาสมือดีครับสิบเก้าห้าร้อยออกคารถเองครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องครับออกคารถเองเนาะ
แม่นครับ
เอาตัวเนี้ยได้ขายก้อนหมูผมเบิ่งแล้ว เอาปะตัวต่อไปไอ้
ตัวต่อไปครับเป็นแม่สาวกันครับหนาหนา
เป็นแม่สาวหนาเนาะ
นี่ครับหนาหนา
หันบอกไป
อันนี้ร้อยสี่สิบบวก
หันบอกไปคือว่าผมมันไม่ย่องขายจริงๆผมก็บอกตามเนื้อผ้าพี่น้องคงจะจักนิสัยผมว่าหันหน้าตีมกับตีตอนหา
แม่นครับ แม่นครับมันธรรมดา
อ่าพอผมไปคลิปมาแปดปีแล้วพี่น้องเอาวันนี้มาผมตัวต่อไป แม่สาว
แม่สาวครับพร้อมผสม
พร้อมผสมเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเป็นฟันน้ำนมอยู่
ฟันน้ำนมอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับฟันน้ำนมครับ
ความสูงไอ้ของตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ตัวนี้สูงไอ้สี่สิบบวกเนาะ
แม่นครับ
อยู่ในหนึ่งคือเรื่องโค้งสร้างเนาะ
แม่นครับกระดูกใหญ่
ตัวนี้โค้งสร้างก็คือเอ่อโค้งสร้างก็คือลำโตยาวนะครับแล้วก็กระดูกแข้งขาใหญ่
กระดูกใหญ่ครับกำลังอ้วนกำลังเหลี่ยมครับ
แล้วก็มีความโบดเนาะ
แม่นครับ
คลิปหูดำแข้งขากระดำเครื่องเพชรกระดำนะครับตัวนี้ยังเป็นแม่สาวหน่อยอยู่นะครับพร้อมผสมแล้วว่าสาวหน่อยแต่ว่าในเรื่องโค้งสร้างใครไปเติมเนื้อหนังเอาพี่น้องนะครับหาพอหนาๆใส่นะครับ
ครับผม แม่นครับ พอพูดกินดีโพดครับนี่
ครับ
บดครบเครื่อง
ครับ
เปิดที่
ราคา
สิบเจ็ดครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องครับวันนี้คือเป็นแม่สาวนะครับพร้อมผสม
แม่นครับ
นะครับห้องไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับนี่เมื่อเพิ่นออกเลยนะครับนี่เพิ่งสิทหางติดตัวเพิ่น นี่ครับแต่ว่ามันขึ้นมาทันได้ชัดคักนี่ครับเห็นบ่ครับ
อืม อ่ะครับโอเคเข้าใจนะครับ
พร้อมผสมได้
อ่ะวันนี้เรื่องตัวต่อไปที่นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเอิ้นว่างัวแฟนซีเนาะ
แฟนซีครับแฟนซี
ครับพี่น้องครับตัวนี้คือว่างัวแฟนซีนะครับตัวนี้เป็น
ไปนู้ไปไปพูด
อ่าแม่สาวนะครับสาว
แม่สาวครับสิบสองสิบสามเดือน
ประมาณสิบสามเดือนหน่อยเนาะ
ครับผม
ความสูงเขาได้ครับตัวนี้
ร้อยเบียดร้อยสี่สิบครับเอาประกันร้อยสามสิบห้าบวก
อ่าประกันละสังหาบวกเนาะพี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาวก็คือเป็นงัวแฟนซีว่าเป็นไง
แม่นครับ แม่นครับ
เพราะว่าจริงๆอ่ะงัวบามันมันสิมีอีกอ่าสายเลือดตัวหนึ่งคือเกก็เป็นเป็นพันธุ์นี้แหละเขามาพี่น้องครับเพื่อเป็นผ้า
แม่นครับ แต่ว่าที่ประยุงเห็นผมเห็นลูกสองตัว
ครับ
แต่มีซีไว้แหละตัวหนึ่ง
ครับ
ที่ออกแบบนี้หลาย
ครับ
แต่ว่ากระดูกใหญ่นะครับงามพวกมันนี่อ้วนไว้
ครับ
แล้วก็มีง้อนอกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้หรอกว่าตัวไหนแต่ว่าก็มีแบบนี้
ครับ
แต่ว่าค้นหาหลายครับจริงๆงามครับงามแม่นมันง้อแปลก
แม่นบ่ครับเขาเอิ้นว่าแปลกบ่ เอามื้อนี้ผมตั้งชื่อว่าแฟนซีเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ราคาได้มื้อนี้
สิบห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อย
แม่นครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล
ส่งฟรีร้อยกิโลอีกครับ
เอาพี่น้องครับราคาหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องส่งฟรีร้อยโลครับราคาถือข้างน้อยเนาะ
เนี่ยครับแต่ว่าเพิ่นส่งลูกเพิ่นส่งแดงสุโตเลยครับ ลูกที่ผมไปเห็นมา
ไอไปหาหลักมาได้ใส่นี่มันคือราคาถือแท้
ก็เป็นงัวทั้งทั้งมีทั้งตลาดมีทั้งบ้านเขาครับ แต่ว่าอันนี้มื้อนี้เป็น อี พี แรกของช่องหมูหันอยากให้พี่หมูหันมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่าถือแพงให้เฮาพิจารณาเอา
อ่ะโอเคครับไอ
นะครับเฮาบ่ว่าถือว่าแพง
เอา
ให้สมมาพาควรครับ
เอาพอว่าพอฟังกินกำไรหน่อยๆได้กินโดนๆหน่อยเนาะ
แมนครับ แมนครับ
อ่ะวันนี้มาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับนี่เป็นแม่สาวน้อยกันพี่น้องอายุเท่าไหร่งวดผู้ตัวนี้
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนครับ
อายุสิบเอ็ดเดือนเนาะ
หนาลึกครับตัวนี้
พี่น้อง เป็นงัวสาวหน่อยอายุสิบเอ็ดเดือนพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นหนึ่งคือเรื่องโครงสร้างเนาะ
แมนครับ แมนครับ
อ่าลำตัวยาวแต่ว่าเหนือท่านไหนมาแต่ว่าเอาเบิ่งโครงสร้างเขาแล้วถือว่าลำตัวยาวดีพี่น้องครับแข้งขาก็ใหญ่อยู่พี่น้องครับแต่ว่าบ่โบดหน่อยเนาะเอา
แม่นครับ
ตัวนี้ราคาได้มื้อนี้
ตัวนี้จัดไปพิเศษสิบห้าห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อยกันหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับเป็นแม่สาวหน่อยพี่น้องครับตัวนี้ปะไอ้วันนี้มาเบิ่งวันนี้เป็นแพ็คคู่หรือเป็นตัวเดียวที่นี่
แพ็คคู่ครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้มาเป็นเป็นแพ็คคู่
แพ็คคู่แบบว้าวๆครับนี่ กระดูกไงแข้งขาไงหนาตึบเลยครับ
แม่นว่านี่คือแพ็คคู่แล้วเนาะ
แม่นครับ บดครบเครื่อง
เอาเบิ่งตัวแรกก็ตัวนี้อายุเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ก็อายุสิบเดือนครับ
อายุสิบเดือนเนาะต้น
ร้อยสามสิบบวก
ตัวนี้คือความหนาไอ้ตัวนี้คลิปหูดำพี่น้องครับแล้วก็
แม่นครับ กระดูกไง
กระดูกใหญ่เนาะโบดพร้อมพี่น้องครับคลิปหูดำออกโบดตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คู่กันนี่อายุเท่าไหร่ไอ้ประมาณ
คือกันครับสำคัญข้อเดียวกัน
ข้อเดียวกันเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้แต่ว่าตัวนั้นสีดีก็แต่ตัวนี้ลำตัวยาวก็
แม่นครับตัวนี้กระดูกไง
นะพี่น้องครับเราก็โบดพร้อมพี่น้องครับคลิปหูดำแข้งขาดีตัวนี้นะครับไอ้นี่ขายแพ็คคู่เนาะ
แม่นครับ
เอาไอ้คู่นี้ราคาได้หมดนี่
ตัวสองตัวนี้สิบห้าห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อย
เป็น ตัวละสิบห้าห้าร้อยมันนี่เป็นสามสิบ เอ็ด
สามหมื่นหนึ่งพันบาท
สามหมื่นหนึ่งพันบาท แต่พยุงเอาพิเศษครับ
ครับ
สองตัวสาวเก้าครับ
สองตัวสองหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาท แม่นครับ
แสดงว่าถึงตัวละหนึ่งหมื่น อะไรนะ
น้อยๆ
หนึ่งหมื่นหาว่าหอนมาหันหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบ่
บ่พอครับ แม่นครับเอาส่งฟรี
เอาพี่น้องครับ
สองร้อยโลครับ
เอานี่ส่งฟรีพร้อมสองร้อยโล
แม่นครับ
แต่มาแพ็คคู่นี่ห้องไว้สามหมื่นหนึ่งพันบาทที่แรกแต่ว่ารถไถคือสองหมื่นเก้า
แม่นครับเอาส่งฟรีอีกสองร้อยกิโลครับกับภาคอีสานกับเบิดหมดแล้วครับ
ห้าร้อย เอา ส่งฟรีสองร้อยโลพี่น้องคนบ้านนะครับวันนี้ก็ถือว่าราคาพิเศษพี่น้องครับหานาเบิ้งเป็นแพงแต่ว่าหารสองหลักก็บ่แพงกว่าไหนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ไปะวันนี้เบิ้งโตต่อไปพี่น้องนะครับอันนี้แพ็คคู่มาตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนี้เอาพี่น้องครับอันนี้ตัวแรกที่เดินไหนตัวสิ
ตรงสี่เป็นงัวแม่สาวหน่อยนะครับพวกนี้ที่เป็นรุ่นหกเจ็ดเดือน
แสดงว่าพึ่งสนเขาดิเนาะ
แม่นครับตัวนี้เพิ่งสนเขาแต่ว่าตัวนี้เป็นเสียกแล้ว
เอาพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นเสียกแล้ว
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับประมาณรุ่นหกเจ็ดเดือนเนาะตัวนี้ประมาณอ่าพึ่งสนเข้ามือนี่แหละผมเบิ่งแล้วนะครับตัวนี้ก็สนแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอาไอ้มือนี้แพ็คคู่หน่อยจังสี่ประมาณหกเจ็ดเดือนนี่ตัวแมงสองตัวได้เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้แดงบวดเข้มพร้อมตอนนี้เอาไปเลี้ยงดีก็สิอ้วนเนาะตัวนี้กับโบดอยู่แต่ว่าสีตัวนี้ดีกว่า
แม่นครับ แต่ว่าตัวหนึ่งสีใหญ่สีน้อยมิ้นงินกันน้อยๆน้อยใคร
เอาไอ้ ตัวนี้ยังไงก่อนหน่อยเนาะ
ครับ
เอาแพ็คคู่ครบนี่ราคาได้
สองตัวหมื่นห้าครับ
สองตัวหมื่นห้า
แม่นครับ
มันหารสองเท่าได้
<laughs> หารสองกับไล่เอาครับหมื่นห้า
อ่าสองตัวหมื่นห้าส่งฟรีพร้อม
ออกค่ารถเอง
อ๋อนี่ออกค่ารถเอง
บอกเลยเองครับหมื่นห้า
หมื่นห้าหารสองเจ็ดพันห้า
แม่นครับ
ถึงตัวละเจ็ดพันห้าร้อยบาท
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับอันนี้คือแพ็คคู่นี่ถ้าเอาไปเลี้ยงตัวเดียวก็ที่ต้นมันเนาะ
แม่นครับ
เอาไปเลี้ยงสองตัวก็ถึงหมื่นห้าพันบาทเอาไปเป็นเงินฝากหน่อยเนาะแบบนี้บ่ขาดทุนเนาะอนาคตไปได้ไกลเพราะว่า
แม่นครับ แม่นครับ มันขันเขาซื้องัวราคาเนี่ยมันมันเลี้ยงงัวน้อยมันใหญ่ไปหนาอยู่แล้วครับ
ครับแล้วก็ราคา
แต่ขันเขาซื้องัวใหญ่มันหลาย
แม่ตัวนี้ราคาบ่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 แพงนะพี่น้องครับแล้วก็ทุน
แม่นครับแล้วบ่แม่นงัวไทยขี้แกนด้วยครับพวกนี้เป็นงัวพันธุ์กลางแล้ว
อืมเป็น
เป็นพันธุ์กลางแล้ว
ครับผม
พอหูมันติดกระทบ
โอเค
ติดมันแล้ว
ป่ะพี่น้องครับนี่เบิ่งงัวสายเนื้อเนาะ
สายเนื้อครับ
ชาโลเล่พี่น้องครับตัวนี้นะครับเป็นแม่สาวหน่อย
สาวสิบสามเดือนสิบสี่เดือนครับ
แม่สาวสิบสามสิบสี่เดือนหน่อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับอ่าก็ถือว่าสมบูรณ์ดีอ้วนดีได้เนาะ
ครับเต็มเลยเหรอครับนี่
ต้น เต็มแหละพี่น้องครับตัวนี้ถือว่าอ้วนดีนะครับ
เป็นแม่บอกได้ครับ
ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่บอกได้ตัวนี้ครับถือว่าตัวนี้พิมพ์นิยม เพราะว่ายังพี่น้องครับ
เครื่องชมพู
เพราะว่ายังเพราะว่าตัวเนี้ยสุดท้ายแล้วงัวตาที่เนื้อเนาะถ้าเลี้ยงพันธุ์นี้พี่น้องครับไปไปพากับบีบมาเตอร์หรือพันกับพันธุ์เนื้อ
แม่นครับ
สามารถที่ได้เนื้อดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับเอาไอ้สาวหน่อยจังสี่ราคาได้นี่
สิบเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
ตัวนี้เขาเจ้ากำลังเล่นงัวดำนี่เอาไปใส่อ่าก็
เอาใส่บีบเลยครับนี่ใช้กัดครับไปใส่กัดก็ได้บีบก็ได้
ใส่บีบก็ได้ อ่าโอเค
โครงสร้างหัวเนื้อ
มานี้เบิ่งตัวต่อไปอันนี้พันยังไงตัวสี่
อันนี้กัดครับ
อันนี้กัดเนาะ
กัดแต่ตัวนี้พยุงจะบอกก่อนว่า กัดพามาเป็นงัวแขะนะครับตัวนี้
งัวแคะ
เป็นงัวแขะอันนี้แขวล้นแล้วที่เป็นสองขวบไปเลยครับนี่
งานมาครับไอ้
เป็นงัวงามผมสิเดี๋ยวผมมักเอาไว้คนเหรียญคนเบิ้งครับนี่
อืม
นี่ครับ
ตัวนี้พามาแล้วกลายเป็นงัวแคะหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เป็นแม่แม่สาวหน่อยอายุสองปีนะพี่น้องครับเป็นงัวกัดลูกผสมนะครับตัวนี้เนาะ
แม่สาวครับแม่สาว
เอาขายเป็นราคางัวแคะไอ้ตัวนี้เนาะ
สิบเก้าครับ
ตัวนี้สิบเก้า
แม่นครับ
จริงๆเราเนื้อมันหลายหน่อยเนาะตัวนี้
แม่นครับเนื้อมันจังไดมันก็ได้อยู่หรอกครับเนื้อแต่ว่าเอาสิบเก้าเป็นงวงงามครับ
อ่ะสิบเก้าไปเป็นแพแม่พันธุ์อาจจะเป็นแม่พันธุ์แคะเนาะ
แม่นเป็นพัน คดีเขาใส่บักเถือแค่บามันสิงามครับเด้อครับนี่
ครับอ่ะโอเคครับไอ้ ไป่ะวันนี้ตัวต่อไปทางไหนไอ้ที่นี่
แม่ลูกครับ
เอาพี่นะครับที่เขาเบิ่งตัวต่อไปจะเป็นใส่แม่ลูกครับหันเขาเบิ่งแม่ท้องแม่สาวน้อยวันนี้เขาจะเบิ่งแม่ลูกพี่นะครับอ่ะวันที่นี่เป็นแม่ลูก
นี่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ
นี่ครับ
เอาไอ้วันนี้แม่เขาผสมไปเขาตัวนี้
แม่นี่ลูกแม่แม่ท่านได้ผสมนะครับ
เอาเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ครับลูกเป็นลูกของสติงเล่ครับ
อันนี้ ลูกสติงเล
มีใบ
มีใบมีหลอดหน่อยเนาะ
แม่ท่านได้ผสมลูกประมาณสามเดือนกว่าที่เขาซี่
ตัวนี้แม่เขานี่หางหลักดีหน่อยตัวนี้นะว่าครับ
ครับร้อยสี่สิบห้าครับส่วนสูง
แม่เขาสูงกว่าซีหาเนาะ
ครับ
ไม่ได้ลูกต่อยงวตัวนี้ประมาณ
งัวลูกที่สองตัวนี้แหละครับ
ตัวที่สองกันวะ
ขันเบิ้งด้วยสายตาเขาเด้
แม่นปะครับไอ้
เพราะว่างัวมันนี่มันเบิ้งเขาเบิ้งยากครับมันงัวหัวโล้นเขาก็ถือเขาตัว
ครับ
เอาเนื้อหนังมันดีกว่าผมว่า
ครับเอาบางตัวมันเป็นฐานะลูกสมมิตรวาซินไม่ได้เขาดอเนาะ
แม่ครับ
มันก็แล้วแต่พันธุกรรมของเขานะพี่น้องตัวนี้จุดเด่นก็คืออ่าได้ลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
อ่าแม่ลูกลูกตัวแม่นี่ราคาได้หมดนี่
สาวเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทหน่อยเนาะ
เก้าพันบาท ครับ
กะเบื้องแล้วพี่น้องกับเป็นง้อสีแดงนะครับโบดเข้มพี่น้องครับคลิปหัวดำขึ้นไปดำหางหลากดินพี่น้องตัวนี้นะครับลูกเขาก็สีแดงพร้อมพี่น้องปะตัวต่อไปที่นี่เพราะว่า
แม่ลูกครับ
บ่แม่นดอกวันนี้เขาเข้ามาที่ยี่สิบนาทีแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบ่จบพี่น้องฝากเบิ่งแค่คลิปให้จบพี่น้องเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากว่าเบิ่งอยู่จังหวัดใดพี่น้องนะครับมื้อนี้เอามาเบิ่งตัวต่อไปแม่นี่สูงได้ความสูงเขา
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกหน่อยเนาะ
แม่นครับตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตแม่นี่รุ่นท้องนะครับเพราะว่าผสมได้สองเดือนกว่า
ผสมแล้วท่านได้ตรวจท้องเนาะ
แม่นครับเจ้าของพยุงที่ตรวจง้ออยู่ประมาณสี่เดือนขึ้น
ครับ
เอาชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาตัวนี้พี่น้องวันนี้เป็นเป็นลูกช็อกโกแลตตัวนี้นะครับ
แม่นครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ของตัวนี้
ตัวนี้ก็อายุประมาณแปดเดือน
แปดเดือนเนาะ
แม่นครับแม่ก็ผสมได้สองเดือนกว่า
แม่เขา ผสมสองเดือนท่านได้ท้อง
แม่นครับ
แต่ว่าเอาไปรุ่นเอาแต่จริงๆแล้วนะโดยประสบการณ์ผมสมัยในกีเนาะถ้ามันเบียงเนี่ยมีโอกาสท้องแต่ว่าแค่ว่าว่าดอกคือถ้ามันเบียงทั้งข่างไปแต่มันมีโอกาสติดท้องแล้วแต่ว่าผมเกิดเหลี่ยมนะพี่น้องครับแต่ว่านี่เขาก็บ่รู้ดอกเขาบอกเขาเล่นซื่อเอาแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกช็อกโกแลตซื้อสองหมื่นสามนี่ราคาเท่าไดมือนี่
ไปรุ่นเอาครับ แต่มันก็กำลังเหลี่ยม แม่นครับ สาวเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทเบิ่งคือแพงหารสองเข้าไปก็ถึงตัวละหมื่นห้า
แม่นครับ
แม่นไว้แล้วก็
แต่ว่าลูกมันนี่มื่นหาไม่ต้องถามครับหาซื้อบ่ได้ครับ
เนาะแม่นไว้อันนี้ถือว่า
<laughs> ผมว่าลูกมันน่ะ
ราคาพอฟังหน่อยเนาะ
ครับหนังย่อยครับ
อ่ะโอเคครับไอ้นี่ไปเบิ่งตัวต่อไปครับที่นี่ตัวใดไอ้ตัวนี้เนาะ
แม่ลูกครับ
ลูกมันอยู่ใส่ได้ที่นี่
น้องถอยลูกไปนอนอยู่น้ำเอี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าที่ว่าเอ๋มันแบบท้องสี่เดือนแล้วบ่มันนี่มันนี่เป็นแม่มันนั่นว่าที่นี่
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
แม่นี่ผสมไอ้ตัวนี้
ตัวนี้แม่มันผสมแล้วครับ
ผสมแล้ว
งัวผสมโตนะครับนี่
มกงอคมโตมา
ผสมโตพอท่านได้พอพอท่านได้พอได้เดือนกว่าๆพอท่านได้พอสองรอบ
เอาเพื่อนครับเราผสมโตมาเนี่ยพ่อสองรอบ
นี่ครับแม่เพิ่นลูกเพิ่นนี่ครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
แม่นครับ
เอาเพื่อนครับเราเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่แม่ผสมแล้วเขาในตรวจท้อง
แม่กับเบียดร้อยสี่สิบครับนี่แต่ว่าลูกไง
แม่ แม่ส่งลูกเก่งเขาได้เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ถือว่าให้ลูกเกินโตได้มาตัวนี้ลูกเขาก็ถือว่าลำโตยาวนะครับแล้วก็กระดูกแข้งขาเกินแม่พร้อมตัวนี้นะครับอันนี้ลูกตัวใดผมว่าตัวนี้
ตัวนี้ลูกเป็นลูกเขิมโตกันครับ
โคมตัวมากันเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับเราคนนี้ผสมโตมาตัวนี้ถือว่าให้ลูกเก่งเกินแม่แม่ตัวว่าใหญ่ปานใดแต่ว่าลูกเกินแม่หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกซื้อสองลูกสามนี่ราคาได้หมดนี่
เอาพิเศษนะครับ
พิเศษเท่าไหร่ครับไอ้
สาวหาครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
แม่นครับ
ถือตัวละหนึ่งหมื่นสองพัน
ส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
ถือตัวละหนึ่งหมื่นสองพันเท่าไหร่บาทส่งฟรีร้อยกิโลได้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอาไปไปเบิ้งตัวต่อไปที่นี่เหลืออีกสองตัวได้เนาะเป็นแม่สาวเนาะทีเนาะ
ครับเป็นเป็นที่เด็ดครับ
ที่เด็ดมือนี่
เป็นแม่บอกประจำคอก
อาพี่น้องครับเราเป็นแม่บอกเป็นพอกแต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องกระดูกเนาะ
แม่นครับ
เบื้องแล้วว่าตัวนี้นะครับพี่น้องเบื้องกระดูกโครงสร้างไงครับนะตัวนี้นะครับอายุเท่าไหร่
เป็นงัวเขียวน้ำนมนะครับงัวสิบสี่เดือน
งัวฟันน้ำนมสิบสี่เดือนได้เนาะ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
เอาพี่นะครับว่าตัวนี้เป็นฟันน้ำนมสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องจุดเด่นคือเรื่องกระดูกเนาะ
แม่นครับ
แข้งขาใหญ่พี่น้องครับตัวนี้นะครับโครงสร้างใหญ่คักลำตัวกับยาวพี่น้องเบิ้งนะครับตัวนี้เป็นงัวใส่ใหญ่บอกไงว่าตัวนี้มีร้อยห้าสิบบวกคนละอนาคตขนาดของเขาพี่น้องครับเพราะว่าเป็นงัวใส่ยักษ์นะตัวนี้
แม่นครับ แม่แม่เพิ่นผมเห็นอยู่เด้ครับแม่เพิ่นใหญ่แม่เพิ่นร้อยห้าหกสิบบวก
แม่นป่ะครับตัวนี้ถือว่าเป็นงัวใส่ยักษ์เนาะ
นะครับแม่แม่เพิ่นผมเห็นอยู่
ตัวนี้นะเป็นงัวสีแดงหน่อยเนาะโครงสร้างไงนะครับตัวนี้
แม่นครับ
เอาไอ้มันนี้แม่สาวสิบสี่ตัวนี้ราคาได้ตัวนี้
เอาเอาไปพิเศษนะครับ เห็นเพิ่นว่าอยู่ดอกแต่ว่าพายุก็อยากว่านะเพิ่นแต่ว่าบ่ได้ดอกเอาพิเศษแบบดูกันยังที่แต่อย่าลืมนะครับพี่น้องงัวฟันน้ำนมคืองัวน้อย
ครับ
เสาสิวานเป็นหมันบ่ได้พรบ่เคยเซิง
ครับ
บ่ทันได้ขึ้นง่ายบ่ยังไง
ครับ
สาวเก่าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
อันนี้สมัยในกี่เท่าไรไอ้ขายสมัยหัวมันแลนๆเนี่ย
หกหมื่นกว่าครับ
ขายได้บ่คิดว่า
ได้ครับ
ตอนนี้ห้องเขาได้ก็ครับ
สาวเก่าครับ
ส่งฟรีร้อยโลอีก
ส่งฟรีร้อยโลครับเอาจัดไป
อ่ะโอเคครับไอ้วันนี้เมืองโตสุดท้ายบ่ถึงที่ไหนครับไอ้
ตัวสุดท้ายครับ อันนี้ลูกเคฟสามหนึ่งอันนี้ก็สามหนึ่งนะแต่บ่มีใบจักตัวเพิ่นบอกผม
เอาพี่นะครับ ครับแต่
แต่ตัวนี้มีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เอาใบมาให้
ตัวนี้อาจจะเป็นลูกกระทบพินดูวาซินเนาะแต่ว่าหูบ่เกินปากพี่ครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่อง
แม่นครับ ร้อยสี่สิบบวกคือกัน
เรื่องโค้งสร้างนะครับคลิปหูดำนะพี่น้องครับแข้งขาดำพี่นะครับตัวนี้ก็ติดโบทพร้อมได้เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ตัวเมียได้เนาะ
แม่นครับกระดูกง่ายครับตัวนี้พิเศษ
พี่นะครับ โบทโบทเข้มพี่น้องครับตัวนี้นะถือว่าได้เรื่องโค้งสร้างมาก่อนเข้าคอยไปเติมเนื้อเขาไหมพี่น้องตัวนี้แต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องโค้งสร้างนะครับแล้วก็เรื่องความโบทพี่นะครับตัวนี้นะครับไอ้แม่สาวหน่อยสี่กระดูกเงี้ยสี่ราคาได้มือนี่
แม่นครับ สาวหาครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
แม่นครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันบาทตัวนี้สองหมื่นห้าพันบาท
เก้าครับ แม่นครับ
เอาหมดไปมือนี่
แต่ว่าท่านได้ว้าววันใด
คือวางสั่น
เอาปิดคลิป สองตัวเนี่ยมันเป็นสาวเก้ากับสาวหามันเป็นห้าหมื่นสี่พัน
ครับ
พยุงจัดโปรให้ครับ
ครับ
สี่สิบเก้าครับสองตัว
สองตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
มันก็ถึงตัวละสองหมื่นสี่พันห้าร้อย
แม่นครับ
แมนบอ
แม่นครับ
หานาซื้อแยกตัวนี้คือสองหมื่นเก้า
แม่นครับ
ซื้อแยกตัวนี้คือสองหมื่นห้าแต่ว่านาซื้อแพ็คคู่นี่คือ
หาแม่นครับ สี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอาอ่ะทีนี้ถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวพยุงฟาร์มนี่ฟาร์มเขาอยู่ใส่ครับไอ้
ฟาร์มผมอยู่บ้านโคกสูงตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามจับ จี พี เอส มาพยุงฟาร์มเลยครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่งนะครับ
ครับ
อยู่ทางฟาร์มกะพี่น้องสบายใจได้ผมรับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการอ่าคอมเมนต์หรือการตำหนิติเตือนหรือสอบถามหรือว่าแค่ความรู้กะสามารถโทรหาพยุงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มื้อนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องขุมนะครับพยุงฝากไว้นะครับ คุ้มนี่เสร็จละสี่ร้อยเก้าสิบบาท เป็นคุ้มหนังนะครับ
ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ
ถูกใส่ไปมันมี
เป็น ทุกไซส์ครับ
S M L
S M L สามไซส์ราคาเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นขุมผ่าซึ่งตอนนี้พระท่านได้เข้ามามันเหมือนกันเป็นเป็นได้ถักเนาะอันนั้นร้อยยี่สิบบาท
ครับ
มีสีแดงกับสีดำนะครับอันนี้มีสีดำไปพี่น้องสนใจกะโทรสั่งได้ที่สองเบอร์นะครับผม
ครับ ครับ อ่ะช่องทางติดต่อที่นี่
ติดต่อนะครับคือกา เฟซบุ๊กผมกับพยุงทุพรมนะครับผมแล้วกาคันเป็นไลน์กะโตพีขึ้นก้อนตามด้วยเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่งคือเบอร์โทรของพยุงแล้วก็เบอร์โทรของอ่า ซี อี โอ ครับ
ครับ
ติดต่อได้ตลอดเวลาครับผม
เอาฝากพี่น้องเกษตรกรก่อนปิดคลิปไอ้
กะให้ระวังนะครับเขาน่าจะเห็นเนาะพยุงเพิ่งเจอล่าสุดได้เห็นเพิ่นโพสต์กันนั่นคือการซื้องัวออนไลน์ในเฟซในกลุ่มนี่ถูกหลอกไปโอนเงินก่อนอย่าเห็นแค่ว่ามันถือครับงัวเลือดลอยเขาโพสต์ขายล่าสุดนี่ที่ผมเบิ่งนี่สองหมื่น
ครับ
แม่มันเป็นไปบ่ได้
ครับ
ไปโอนเงินให้เขาห้าพันเพราะฉะนั้นให้พี่น้องระวังนะครับซื้องัวอยู่ไสกะซามซื้อฟาร์มใดกะซามจากผู้ใดให้เบิ่งกะซามแต่สำคัญอยู่ที่การประกัน
ครับ
ประกันจริงบ่ประกันแท้บ่บ่แม่นทั่วไปเจ้าบ่รับหรือมีปัญหาเจ้าบ่รับผิดชอบอันนี้อยู่ที่แต่ละคอกละฟาร์มแต่ซื้อฟาร์มใดดีเบิดครับว่าแต่เพิ่นประกันให้แต่ของพยุงอย่าลืมครับประกันตำหนิภายนอกสองเดือนภายในหนึ่งเดือนเอกสารผมมีครับ
ครับ โอเค เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ